เสงงมากเลยคุณครูออกรถคอก เราก็เลยถามว่าออกไปทำอะไร สอนนักเรียนเสร็จแล้วไปวิ่งเหรอ ไม่ใช่ ผมงงเลยคุณครูมาออกรถคอกไป แต่ได้คำตอบจากคุณครูมาว่ายังไงรู้ไหมครับผม คุณครูบอกว่าเราก็ออกรถคอกไปวิ่งงานเป็นอาชีพเสริมของเราไง แต่เราไม่ได้ขับเอง เราก็ให้คนอื่นมาขับแทน แต่มันเป็นรถเรา เที่ยวหนึ่งหักค่าใช้จ่ายแล้วเขาได้1,000เราได้1,000ค่าน้ำมันก็ได้กันครึ่งครึ่ง win win ก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรกันแล้วก็มี ใช่จ้างเขาขับเฉยๆก็มีรายได้เสริมขึ้นมาครับเป็นอีกรายได้เสริมหนึ่งของคุณครูนะ โดยที่เราไม่ต้องไปลงแรงเหนื่อยอะไรมากมายเลย และสิทธิพิเศษสำหรับคุณครูนะครับผมดอกเบี้ยสุดพิเศษกบขนั่นเองใครที่เข้าร่วมกบขนะครับผมรับดอกเบี้ยสุดพิเศษนี้ไปได้เลยและเอกสารก็ไม่ยุ่งยากครับผมเพียงแค่ท่านมีบัตรประชาชน บัตรข้าราชการ และก็หนังสือรับรองเงินเดือน รับสิทธิพิเศษนี้ไปได้เลย และก็รอรับรถภายใน 1 ชั่วโมงครับผมและขอท้าคุณครูทั่วประเทศนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับขออนุญาตไปรับมาดูรถที่โชว์รูมของเรา แล้วก็ออกค่าใช้จ่ายให้ไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักค่ากินค่าเดินทางทุกอย่างฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เสจัดให้ช่องทางการติดต่ออยู่ที่หน้าโปรไฟล์ไป